ทรัพย์ในอริยวินัย นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายทรัพย์ห้าประการเหล่านี้มีอยู่ ห้าประการเป็นอย่างไร คือ ทรัพย์คือศรัทธา ทรัพย์คือศีล ทรัพย์คือสุตตะ ทรัพย์คือจาคะ ทรัพย์คือปัญญา ภิกขุทั้งหลายก็ทรัพย์คือศรัทธาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศรัทธา ย่อมเชื่อปัญญาเครื่องตรัสรู้ของตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรมนี้เรียกว่าทรัพย์คือศรัทธา ภิกขุทั้งหลายก็ทรัพย์คือศีลเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ เป็นผู้เว้นขาดจากการลักทรัพย์ เป็นผู้เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเท็จ เป็นผู้เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี้เรียกว่าทรัพย์คือศีล ภิกขุทั้งหลายก็ทรัพย์คือสุตตะเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นพหูสูตร ทรงสุตตะ สั่งสมสุตตะ เป็นผู้ได้สดับมามาก ทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ซึ่งธรรมทั้งหลายอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงนี้เรียกว่า ทรัพย์คือสุตตะ ภิกขุทั้งหลายก็ทรัพย์คือจาคะเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปันนี้เรียกว่าทรัพย์คือจาคะ ภิกขุทั้งหลายก็ทรัพย์คือปัญญาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาอันหยั่งถึงความตั้งขึ้นและความเสื่อมไป เป็นอริยะ ชำระกิเลส ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้เรียกว่าทรัพย์คือปัญญา ภิกขุทั้งหลายนี้แลทรัพย์ห้าประการ ผู้ใดมีความเชื่อในตถาคต ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว มีศีลอันงามอันพระอริยะชอบใจสรรเสริญ มีความเลื่อมใสในพระสงฆ์ และมีความเห็นตรง บัณฑิตทั้งหลายกล่าวผู้นั้นว่าไม่เป็นคนขัดสน ชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าประโยชน์ เพราะเหตุนั้นผู้มีปัญญาเมื่อนึกถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พึงประกอบศรัทธาศีลความเลื่อมใส และความเห็นธรรมเนืองๆเถิด